สวัสดีค่ะ Che'rie กลับมาแล้วค่ะ กับช่อง Che'rie Channel Inner Guidance นะคะ วันนี้ Che'rie จะมาทำ Short Clip Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ 1 เดือนต่อจากนี้จะมีเดทกับเขาไหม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 นะคะ Che'rie มีคุกกี้เสี่ยงทายให้เลือก 4 กล่องนะคะ ซึ่งแต่ละกองก็เป็นสี 4 สีนะคะ ก็คือกองที่ 1 สีฟ้า กองที่ 2 สีแดง กองที่ 3 สีเหลือง และกองที่ 4 สีเขียวนะคะ และวันนี้ Che'rie ใช้ไพ่ Oracle ทั้งหมดเลยนะคะ ในการอ่านไพ่นะคะ ก็คือมี Wisdom Oracle Card นะคะ Wing Wisdom Oracle Card นะคะ Angel Answer แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Legendary Ladies Goddess นะคะ ก็คือเป็นเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ Che'rie จะให้เวลาเพื่อนๆนะคะ เลือกคุกกี้เสี่ยงทาย สีฟ้า สีแดง สีเหลือง หรือสีเขียวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เอาที่เราตั้งจิตตั้งสมาธิแล้วก็ตัดสินใจเลือกหนึ่งกองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนั้นนะคะ Che'rie ก็ขอ บอกเพื่อนๆอีกนิดนึงว่า Che'rie เชื่อว่าคนเราทุกคนนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ เกิดมีทุกข์มีสุข แล้วก็ตายจากไปนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องทำคุณงามความดี หรือว่าทำประโยชน์ให้กับผู้คนที่อยู่บนโลกใบนี้ไว้ด้วยนะคะ ในระหว่างทางของชีวิตเราที่มันผ่านไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ทำความดีเอาไว้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ มันถึงจะคุ้มค่ากับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ และ Che'rie ก็คิดว่าคลิปของ Che'rie เนี่ย Che'rie ไม่ได้ทำเพียงแค่ เพื่อจะบอกเพื่อนๆว่า คุณจะได้เดทกับใคร คนไหนอย่างไรแล้วจะเป็นยังไงเพียงแค่นั้นนะคะ Che'rie ทำคลิปเพื่อที่จะถามไพ่ว่า คุณจะต้องปรับพลังงานของคุณให้เป็นอย่างไร แล้วก็ Oracle ก็จะมาแนะนำว่าให้ปรับพลังงานในด้านไหนๆบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้ปรับพลังงานของคุณ ให้เป็นคนที่น่าดึงดูด คนที่ดีๆ คนที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณจริงๆ เพื่อให้เขาเนี่ยมาพาคุณไปออกเดท โอเคไหมคะ ถ้าโอเค ก็ไปเลือกคุกกี้เสี่ยงทายของ Che'rie ได้เลยค่ะ และ Che'rie ก็ขอขอบคุณเพลง Fortune Cookie BNK48 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทายสีฟ้าอันนี้นะคะไพ่ของคุณ 4 ใบนะคะ จากไพ่ Oracle Card ทั้งหมดนะคะ เราไปดูใบแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้จาก Wisdom Oracle Wing Wisdom นะคะไพ่ Angel Answer นี่ Che'rie ปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า wording ที่ชัดเจนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Che'rie จะปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายไพ่ Goddess คือได้มาเอ็ดนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ Round and Round นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ไพ่ Round and Round เนี่ยนะคะบ่งบอกว่าตอนนี้ชีวิตคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วมันเหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันเป็นวนเรื่องเดิมๆซ้ำๆเป็นวนลูปเดิมไม่ไปไหนสักทีนะคะ เหมือน Oracle อยากจะบอกคุณว่ามันอยู่ที่คุณเลือกนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งเดิมๆให้มันวนลูปซ้ำๆมันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าให้คุณเปลี่ยนมุมมองนะคะ จากการที่คุณจะเปลี่ยนให้มันวนไปที่ลูปเดิมเนี่ยคุณก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนให้มันเป็นอีก ด้านหนึ่งนะคะ ที่มันดีขึ้นนะคะ ก็คือทำพลังงานของตัวเองนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองให้เป็นพลังงานที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณเคยทำอะไรที่มันเป็นในทางพลังงานลบ คุณก็ปรับพลังงานของคุณนะคะ ให้มันเป็นพลังงานบวก มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็ไม่เครียด เลิกคิดมากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดมากคุณก็จะเครียด พอคุณเครียด คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะวนลูปกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วหน้าตาคุณก็จะไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะ มันก็จะไม่ดึงดูดไม่น่ามองค่ะ ไม่ attract นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ตัวเองมีพลังงานที่ดีนะคะ คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ ให้คุณมีอารมณ์ดี ถ้าคุณมีเรื่องเครียดก็กำจัดความเครียดไปโดยเร็วนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส อะไรที่ช่วยคุณให้คุณสดชื่นและมีจิตใจที่ผ่องแผ้วผ่องใส คุณก็รีบทำสิ่งนั้นนะคะ คุณก็จะได้ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาสดใส มีออร่า แล้วก็ใครพบเห็นก็อยากจะคุยด้วย อยากจะเข้ามาหานะคะ ส่วนไพ่ Wing Wisdom นะคะ คุณได้ Hummingbird นะคะ ซึ่ง Hummingbird เนี่ยเป็นไพ่ที่สวยมากเลยนะคะ จะเห็นว่าในนี้จะเป็นรูปนก Hummingbird นะคะ กับดอกไม้ล้อมรอบเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็ยังมีพี่หมีที่น่ารักมีหัวใจด้วยนะคะบ่งบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีสิ่งที่สวยงามอยู่รอบตัว แต่มันอาจจะอยู่ด้านหลังคุณนะคะ ซึ่งคุณอาจจะมองไม่เห็นคุณมองไปข้างหน้า คุณอาจจะรู้สึกว่าโหข้างหน้ามีแต่เมฆหมอก แต่คุณลองก้มมองที่พื้นหรือว่าหันกลับไปมองข้างหลังเนี่ย คุณมีสีสันที่สวยงามสดใส คุณมีดอกไม้ คุณมีนก Hummingbird ซึ่ง Hummingbird เนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของความเข้มแข็ง แล้วก็ตัวแทนของ การเปลี่ยนจากสิ่งเดิมๆที่ไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งใหม่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่านก Hummingbird เนี่ยสามารถบินได้ต่อเนื่องเนี่ยถึง 2,000 กิโลเมตรในการเดินทางโดยที่ไม่หยุดพักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ ก็ขอให้คุณนึกถึง Hummingbird ค่ะว่าคุณจะต้อง ไม่แพ้นก Hummingbird นะคะ และเมื่อไหร่ที่คุณเข้มแข็งอดทน แล้วก็หันไปมองสิ่งที่สวยงามที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ อย่ามองแต่สิ่งที่มันท้อแท้เสียใจสิ้นหวังนะคะ ให้เปลี่ยนมุมมองไปมองในสิ่งที่ดีๆที่สวยงามนะคะ ชีวิตคุณก็จะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีที่สวยงามนะคะ และไพ่นางฟ้าออกมาบอกว่า within the next few months นะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนในข้างหน้านี้จริงๆแล้วชลิต บอกคร่าวๆไว้ว่าประมาณเดือนนึง แต่มันอาจจะมี เร็วขึ้นหรือช้าลงนะคะ แต่ว่าน่าจะได้มีคนมาชวนคุณไปเดทแน่ๆ ถ้าคุณปรับพลังงานของคุณให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ Goddess ออกมาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย คุณอย่า รู้สึกเศร้าเสียใจไปเลย เพราะว่าโลกใบนี้มันมีความยุติธรรมเสมอนะคะก็เดชอยากจะมาบอกว่าคุณไม่ต้องรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณถึงย่ำแย่ทำไมชีวิตคุณถึงมีแต่เรื่องทำไมไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลย คุณอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ชีวิตใครก็ชีวิตของคนนั้นนะคะ ชีวิตเราเมื่อเราเจอสิ่งไม่ดี ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณคิดดีคิดบวก แล้วก็คิดว่าชีวิตของคุณจะต้องมีสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอน ถ้าตอนนี้คุณทุกข์อยู่ หรือถ้าคุณมีความสุขอยู่ก็ขอให้คุณอย่าสุขจนเกินไปนะคะ ให้ระวังระแวดระวังเอาไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดสิ่งใดที่เป็นความทุกข์เข้ามา คุณก็จะได้เตรียมใจเผื่อไว้ ไม่ทุกข์มากซะจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของคนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทายสีฟ้า หวังว่าจะชอบการอ่านไพ่ของ Che'rie นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Che'rie ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทาย อันที่สองนะคะ ก็คือสีแดงอันนี้นะคะ Che'rie เปิดไพ่มาให้แล้วนะคะ4ใบด้วยกัน แต่ว่าไพ่นางฟ้า Che'rie จะคว่ำไว้ก่อนนะคะ เพราะไพ่นางฟ้าเป็นไพ่คำพูดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันก็ทีหลังนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะจาก Wisdom Oracle นะคะ คุณได้ไพ่ Building Block นะคะ Building Blocks เนี่ยบ่งบอกว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเพราะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณน่ะก็อยู่ในลักษณะที่ดีนะคะที่ราบรื่นดีนะคะ แล้วก็กำลังก่อร่างสร้างตัว หรือก่อร่างความสัมพันธ์นี้ให้มันเติบโตงอกงาม หรือบางคนบางคู่อาจจะถึงขั้นก่อร่างสร้างฐานะ เพื่ออนาคตข้างหน้าที่จะใช้ร่วมกันเป็นครอบครัวนะคะ และคุณเห็นไหมคะในรูปเนี่ยมีอาคารสูงขึ้นมาและผู้หญิงยืนอยู่ข้างบน แล้วก็กำลังแบบเหมือนมองไปที่ไกลๆอะค่ะคือสิ่งที่คุณสร้างเนี่ยมันยังไม่จบนะ คุณยังจะสร้างต่อคุณยังมองไปอีกไกลๆในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะนั้น Che'rie มองว่าคนกลุ่มนี้ถ้าถามว่าจะได้เดทไหมน่าจะได้เดทอยู่แล้วนะคะ คือเดทเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณมีคู่หรือคนมีคนคบหรือคุณมีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วก็กำลังที่จะสร้างความสัมพันธ์ก่อร่างสร้างตัว หรือว่าก่อให้เกิดสิ่งดีๆที่เป็นความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าของความเป็นคู่ซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่จาก Wing Wisdom นะคะ Wing Wisdom มาบอกคุณว่าเป็นไพ่ Wing Pig นะคะ Wing Pig ก็คือเป็นหมูแล้วก็มีปีกนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เหมือนอยากจะมาบอกคนกลุ่มคนที่เลือกกอง คนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทายสีแดงว่า คุณอย่ากังวลไปเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดบางสิ่ง คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะทำได้เหรออะไรเงี้ย โดยสถานการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะทำได้นะอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความกังวลนะคะ Wing Pig ออกมาบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันทำได้มันก็จะทำได้ เหมือนหมูอะค่ะ หมูเป็นสัตว์บกถูกไหมคะแต่นางฟ้าบอกว่าหมูก็ยังมีปีกและบินได้เลยมันอยู่ที่จินตนาการของเรานะคะว่าเราอยากทำสิ่งนั้นจริงไหมเราอยากได้สิ่งนั้นจริงไหมถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นมันสำคัญมันจำเป็นเราจะต้องทำมันได้สิถ้าคุณคิดว่าทำมันได้คุณก็จะหาหนทางจนทำมันสำเร็จจนได้นะคะเพราะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ support คุณให้คุณทำได้จนสำเร็จนะคะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเป็นของคุณคุณจะทำมันได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นขอให้คุณมีความเชื่อและขอให้คุณศรัทธาว่าต่อให้มันจะเป็นสิ่งที่ยากหรือมันดูแล้วในสถานการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันอาจจะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่สถานการณ์รอบๆตัวด้วยแต่คุณสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ค่ะ และไพ่นางฟ้านะคะนางฟ้าออกมาบอกว่า no need to worry เห็นไหมคะ ไพ่สอดคล้องกันมากเลยนะคะนางฟ้าบอกว่า no need to worry คือคุณไม่ต้องกังวลค่ะสิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณมีความเชื่อและคุณตั้งใจแล้วคุณทำให้มันดีที่สุดนะคะ และคุณก็จะพบว่าคุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะและไพ่ Goddess นะคะคุณได้นูว่านะคะไพ่นูว่าเนี่ยเทพนูว่าเนี่ยบอกว่า บางเรื่องเนี่ยคุณสามารถทำได้โดยที่บางครั้งคุณอาจจะต้องใช้ หาข้อมูลปรึกษาเพื่อนปรึกษาบริษัทที่เขาทำทางด้านนี้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ ที่คลุกคลีทางด้านนี้นะคะเพื่อช่วยให้คุณเนี่ย ที่จะก่อร่างหรือสร้างหรือ create สิ่งที่คุณต้องการขึ้นมาได้นะคะเชลิสไม่แน่ใจว่าคนกลุ่มนี้ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะแต่ไพ่ออกมาสอดคล้องเหมือนกับว่าคุณอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานหรือคุณอาจจะมี plan ที่จะปลูกเรือนหอจะสร้างครอบครัวนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาสอดคล้องว่าคุณทำได้แน่นอนขอให้คุณมีความเชื่อแต่อาจจะช้าหรือเร็วแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะคะเชลิสก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่าคุณได้เดทแน่นอนและคุณก็คงจะเดทเป็นประจำอยู่แล้วนะคะถ้าชอบการอ่านไพ่ของเชลิสก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอขอบคุณสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทายสีเหลืองนะคะเชลิสเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะยกเว้นไพ่ Angel เชลิสจะคว่ำไว้ก่อนเพราะว่าไพ่ Angel เป็นไพ่คำพูดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูทีหลังนะคะไพ่ใบแรกจาก Wisdom Oracle นะคะคุณได้ The Trap นะคะ ในภาพนะคะจะเห็นว่าเป็นจิราฟนะคะ2ตัวนะคะกำลังอยู่ในอารมณ์ที่มุ้งมิ้งน่ารักเล็กน้อยนะคะซึ่งไพ่ The Trap เนี่ยออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความเก่งหรือความมั่นใจหรือว่าความสามารถ ที่น้อยกว่าหรือที่ถนัดน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งในลักษณะนี้ชลิสมองว่าคุณอาจจะมีคนในความสัมพันธ์อยู่คุณอาจจะมีคนที่คุณคบอยู่นะคะแต่สถานะจะเป็นแฟนหรืออย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณมีคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็คุณก็ให้เขาเป็นผู้นำคุณอยู่เสมอนะคะคุณอาจจะเป็นผู้ตามเช่นอยากไปเที่ยวไหนแล้วแต่อยากจะ หิวอะไรอยากจะกินอะไรอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ ให้คุณเป็นผู้นำบ้าง คุณมีศักยภาพที่จะทำได้นะคะ เมื่อคุณเป็นผู้นำแล้วก็ให้อีกฝ่ายเป็นผู้ตามบ้าง เช่น คุณอาจจะบอกว่าคุณอยากจะไปทานที่นี่ที่ร้านนี้คุณดู YouTube ที่เขารีวิวมา หรือว่าคุณเห็นเพจเนี้ยเพจร้านเนี้ยมันเด้งขึ้นมาใน Facebook ของคุณ แล้วคุณก็บอกว่ามันน่าสนใจมากมันน่าไปมาก อยากไปที่นี่ คือคุณลองเป็นผู้นำบ้าง คุณลองนำเสนอบ้างนะคะ เพราะบางครั้งการเป็นผู้ตามเนี่ยมันก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าตามอยู่ตลอดเวลาจนเราไม่กล้าที่จะแสดงความคิดของตัวเองเนี่ยมันก็จะอาจจะดูเหมือนกับว่า เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ อยากจะทำอะไรอยากจะไปไหนก็ให้คุณมั่นใจในความรู้สึกของคุณเอง แล้วก็กล้าที่จะแสดงความรู้สึกของคุณมาเป็นผู้นำบ้างนะคะ แล้วไพ่ Falcon ก็ออกมาสนับสนุนคุณอีกด้วยค่ะ เพราะว่าไพ่ Falcon เนี่ย เป็นนกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง Falcon เนี่ยเป็นนกที่เขาบอกว่าสามารถบินได้ไกลบินได้เร็ว ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Falcon ก็เลยออกมาบอกว่าให้คุณเนี่ยจงมีความมั่นใจนะคะ คุณสามารถทำได้ คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันจะ ไม่ดีไม่ถูกต้องหรือว่าคุณต้องการที่จะเอาใจใคร โดยที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนคิดคนเลือกคนตัดสินใจในทุกๆสิ่งเนี่ย มันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะไม่ happy หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่นะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะเป็นผู้นำได้นำเสนอได้บอกได้ว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไร ก็คือคุยกันบอกได้ถึงความต้องการของฝ่ายเขาและฝ่ายเราไม่ใช่แค่ความต้องการของฝ่ายเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ เขาบอกว่าให้ Falcon เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าให้คุณเนี่ย มีความกล้านะคะ กลัวให้น้อยลงนะคะ อย่าคิดไปเองว่าเอ๊ะมันจะอย่างนั้นไหมมันจะอย่างนี้ไหมจริงๆแล้วคุณลองทำดูก่อนนะคะ แล้วก็ดู feedback ที่กลับมาว่าคนที่คุณคุยด้วยเขารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ เราก็สามารถคุยกันได้นะคะ ส่วนความกลัวที่คุณมีอยู่ในใจ Falcon บอกว่าให้คุณลดมันลงนะคะ แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกแล้วก็มั่นใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ และไพ่นางฟ้าก็ออกมาบอกว่า listen to your intuition ก็คือนางฟ้าอยากจะบอกให้คุณเนี่ยเชื่อความรู้สึกภายในลึกๆของตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ ฉันจะทำอย่างเงี้ยดีไหม แปลว่าถ้าคุณมีคำถามนี้คือจริงๆแล้วคุณอยากทำแต่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง ให้คุณลองคิดทบทวนค่ะว่าสิ่งที่คุณจะทำนั้น มันเป็นสิ่งที่ผิดหรือว่าถูก มันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ใช่หรือว่าไม่ใช่ ถ้าคุณคิดทบทวนแล้ว เอ๊ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนี่นา เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยนำเสนอว่าเราจะไปไหนเลยเนาะ แต่คราวนี้เราจะลองนำเสนอดูบ้าง หรือเราไม่เคยชวนเลยเนาะ เรารอเขาชวนอย่างเดียว บางครั้งเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะชวนเรานะ แต่ถ้าเราชวนเองอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เราไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย จริงแล้วฟอเขาออกมาบอกว่าคุณอย่าไม่กล้า คุณอย่ากลัวค่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะ ต้องเป็นเราบ้างที่ชวนบ้าง ถ้าเราอยากไปเราก็ชวนค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่เราอยากไปเราก็ชวนเราก็บอก ไม่จำเป็นต้องรอเขาชวนนะคะ ให้ขอให้คุณมีความกล้ามีความมั่นใจ คิดทบทวนในใจว่า เอ๊ะ ฉันต้องการใช่ไหม ถ้าฉันต้องการจริงๆ ก็บอกไปเลยค่ะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ และไพ่ Goddess นะคะ คุณได้ไพ่มาสุนะคะ ซึ่ง ท่านเนี่ยเป็นเทพเกี่ยวกับทางน้ำนะคะ ก็คือเป็นเทพในทะเลนะคะ เขาบอกว่าเทพมาสุเนี่ยเป็นเทพที่นำทางให้กับผู้เดินเรือเนี่ยกลับบ้านเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเทพก็เลยออกมาบอกคุณว่าขอให้คุณจงมั่นใจ เพราะว่าถ้าคุณเชื่อให้คุณเชื่อ intuition ของคุณนะคะ ให้คุณฟังเสียงจากในใจของคุณ ถ้าคุณเชื่อเสียงในใจของคุณ ว่าเขาบอกให้คุณไปทางไหน ให้คุณทำอะไร คุณจงมั่นใจ คุณจงมีความกล้า และมาสุเนี่ยท่านก็จะ support คุณนะคะว่าสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่คุณควรจะทำ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะไป คุณก็บอกเขาว่าไปไหม ชวนเขา หรือว่าเขายังไม่ชวน เราก็ชวนไหม ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ถามว่าจะได้เดทไหม ก็ถ้าที่ผ่านมาคุณยังไม่เคยได้เดทเลย เพราะว่ารอเขาชวนเนี่ย ก็ไปเดทซะ และคุณก็ชวนเขาซะนะคะ และคุณจะได้ไปเดทแน่อย่างแน่นอนค่ะชลิสก็หวังว่าคุณจะสมความปรารถนานะคะ และชลิสขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปของชลิสนะคะ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ชลิสด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกคุกกี้เสี่ยงทายสีเขียวนะคะเชลิสเปิดไพ่ Oracle ให้หมดแล้วนะคะ ยกเว้นไพ่ Angel นะคะ ที่เชลิสคว่ำหน้าไว้ก่อน เพราะว่าไพ่ Angel เป็นแค่ไพ่คำพูดนะคะ เราจะมาเปิดกันตอนท้ายนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้จาก Wisdom Oracle นะคะ คือไพ่หยินนะคะ ไพ่หยินเนี่ยเป็นพลังงานของผู้หญิงนะคะ เป็นพลังงานที่นุ่มนวลอ่อนหวาน สังเกตจากสีของไพ่เห็นไหมคะว่าเป็นสีชมพู ก็คือเป็นสีของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชลิสว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีพลังงานที่แบบ อาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งมีความพลังงานที่นุ่มนวลอ่อนหวาน ละมุนนุ่มลึกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่ในโหมดที่แบบว่า in love อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าคุณก็อยู่ในอารมณ์เนี้ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะ คือด้วยความที่ว่าพอคุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหวมากๆเนี่ย แล้วชลิสไม่แน่ใจที่ผ่านมาคุณอาจจะ คือเราทุกคนน่ะมันก็จะมีเขาเรียกอะไรฮะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตอะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะที่ไม่ค่อยดีนะคะ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าระแวงระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไพ่หยินออกมาเนี่ยมันก็จะบอกว่าคุณเนี่ยคือมีอารมณ์ที่อ่อนไหวอยู่ในช่วงนี้นะมีอารมณ์เหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบผู้หญิง ผู้หญิงเจ้าน้ำตา <laughs> ผู้หญิงลืมยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าเซนซิทีฟอะค่ะคือไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาจะทำอะไรยังไงพูดอะไรปฏิบัติอย่างไรกับคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณเซนซิทีฟได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ฉันจะแบบ เขาจะพูดอะไรนะ เขาทำแบบนี้เขาหมายถึงอะไรนะ คุณก็จะแบบพยายามมาคิด แล้วพอคิดแล้วคุณก็จะคิดไปเอง จินตนาการไปเองว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตามประสบการณ์เดิมๆของคุณนะคะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่า พอคุณคิดไปเองว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเฟลรู้สึกแบบเสียใจผิดหวังอะไรเงี้ย คุณก็จะมีความรู้สึกว่าไม่คุณก็จะหลีกหนีตัวเองจากประสบการณ์ไม่ใช่ค่ะ คุณก็จะหลีกหนีตัวเองจากสถานการณ์นั้นๆออกมานะ โดยที่คุณยังไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างที่คุณคิดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ราบรื่น มันเหมือนแบบว่ามันเดินหน้า2ก้าวถอยหลัง3ก้าวเลยประมาณนี้นะคะ และไพ่ Wing Wisdom ก็ออกมาบอกว่า คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณมี Angel นะคะที่ดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะ Angel เนี่ยออกมาบอกว่า จริงๆทุกคนมีนางฟ้าเทวดาประจำตัวนะคะ คุณก็เหมือนกันนะคะ ทางไทยเราก็เรียกว่านางฟ้าเทวดาใช่ไหมคะ ทางเมืองฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า Angel นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเราอยู่นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ Angel บอกว่า Angel เนี่ย support คุณอยู่ด้านหลังนะค่อยๆดูแลคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณรู้สึกว่ากังวล หรือว่าไม่สบายใจเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ คุณนางฟ้าหรือเทวดาประจำตัวคุณก็จะดูแลคุณอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกลัว ไม่ต้องนำเรื่องราวหรือประสบการณ์ในอดีตของคุณมาเป็นเครื่องตัดสิน แล้วก็คิดกลัวไปเองกังวลไปเองนะคะ ขอให้เชื่อว่าคุณมีนางฟ้ามีเทวดามี angel ที่จะดูแลปกป้องคุณ ไม่ให้คุณผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ขอให้คุณแบบจงมั่นใจในตัวเองนะคะ และไพ่ Angel Answer บอกออกมาบอกว่า unlikely เนี่ยค่ะ Angel บอกว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมนะ มันไม่ได้เหมือนที่คุณเคยเจอมานะ มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะอะไรเงี้ย คุณอาจจะเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ก็ได้ ถ้าคุณปล่อยให้ สถานการณ์เนี้ยมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น คุณอย่าเพิ่งไปโอ้ไม่เอา ไม่ดีกว่า ไม่พอแล้วหยุดอย่าพูด หรือว่าเฮ้ยไม่ไปดีกว่า สั่งดอกไม้มาแล้วพาไปร้านที่โรแมนติกขนาดนี้ ไม่ฉันไม่ไป <laughs> นะคุณอย่าคิดไปเองนะบางครั้งคุณอาจจะเจอเรื่องที่ดีๆ เรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์ ก็ได้นะคะเพราะ Angel ออกมาบอกว่าอะไรที่มันไม่ได้เหมือนเดิมนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ และไพ่ไปสุดท้ายนะคะจาก Goddess นะคะ Goddess คุณได้ไพ่ Artemis นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ ซึ่งเป็นเทพนะคะที่อยู่ในเวลากลางคืนนะคะ เป็นเทพแห่งพระจันทร์นะคะสัญลักษณ์ที่เห็นบนศีรษะนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ไม่ใช่ซัวเจ๋งนะคะ อันนี้เป็นอาร์ทิมิสนะคะ เทพอาร์ทิมิสเนี่ยออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกลังเลใจไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนี่ย ก็ให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะ ในยามค่ำคืน แล้วก็คิดทบทวนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าเอ๊ะ อันนั้นมันผ่านมาแล้วเนอะอันนี้มันเป็นคนใหม่ เป็นเรื่องใหม่ เป็นสถานการณ์ใหม่ แล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว มันไม่เหมือนเดิมหรอกนะคะ unlikely นะคะ มันไม่เหมือนเดิม และที่สำคัญก็คือ ไพ่อาร์ทิมิสเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าให้คุณเนี่ย independence ก็คือว่าถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆที่มันทำให้คุณ stuck ไปไหนไม่ได้ก้าวต่อไปไม่ได้เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ก็ให้คุณปลดปล่อยตัวเองค่ะเป็นอิสระนะคะแล้วคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ก้าวต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เชลิสว่ามีโอกาสได้เดทมากๆเลยแต่อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่านอกจากคุณได้เดทแล้วบางทีเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์บอกรักหรือว่า ให้ commitment คุณก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าคุณอย่ากลัวนะคะอย่า sensitive นะคะ ให้มีความมั่นใจมีความเชื่อในตัวเองนะคะแล้วก็กล้าแล้วก็ลุยข้างหน้าค่ะลุยไปเลยค่ะมันอะไรรีบมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเชลิสเชื่อว่าคุณจะโชคดีและมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะและก็เชลิสขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังคลิปของเชลิสถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดว่าใช่ก็กดแชร์และเชลิสฝากกด Subscribe เชลิสด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ